ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในสงครามส่วนใหญ่จะเป็นพลเรือนนะคะ แต่ในจำนวนนี้ที่น่ากังวลก็คือองค์การสหประชาชาติก็ต้องสูญเสียเจ้าหน้าที่ไปมากกว่า 100 คนด้วยนะคะ นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของ UN นะคะ
ค่ะ ปีที่แล้วตลอดทั้งปีเนี่ยนะคะมีเจ้าหน้าที่จากองค์กรด้านมนุษยธรรมทั่วโลกนะเสียชีวิต 116 คน แต่ว่าในกาซาตอนนี้เนี่ยสงครามดำเนินมาแล้วประมาณเดือนกว่าๆเท่านั้น แต่ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยใกล้จะแซงหน้าสถิติของปีที่แล้วตลอดทั้งปีเลยนะคะ คุณผู้ชมคะเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ UN ต้องสูญเสียเจ้าหน้าที่มากกว่า100 คน ก็เพราะว่าการโจมตีในกาซาค่ะมีการพุ่งเป้าไปยังโรงพยาบาลและค่ายผู้อพยพ ซึ่งก็เป็นสถานที่ทำงานของเจ้าหน้าที่เหล่านี้ค่ะ สำนักงานขององค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ทั่วโลก ร่วมกันลดธงครึ่งเสาแล้วก็ทำพิธีไว้อาลัยและร่วมกันยืนสงบนิ่ง เพื่อรำลึกถึงเจ้าหน้าที่ขององค์กรบรรเทาทุกข์และจัดหางานแห่งสหประชาชาติสำหรับผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในตะวันออกใกล้หรือ UNRWA ที่เสียชีวิตจากสงครามในกาซาอย่างน้อย 102 คน นี่ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ 78 ปีของการก่อตั้ง UN โฆษกของ UN แถลงว่าในนามของมนุษยธรรม อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการของ UN เรียกร้องให้หยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมทันที และก็กล่าวถึงเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตในกาซาว่าพวกเขาจะไม่ถูกลืม เจ้าหน้าที่ของ UN มีทั้งครู เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข นรีแพทย์ นักจิตวิทยา วิศวกร และเจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุน คนเหล่านี้ทำงานแทบตลอดเวลาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยสงคราม ท่ามกลางความขาดแคลน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา ไม่มีพลังงานรวมถึงอาหาร ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก พอๆกับผู้ประสบภัย เจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านมนุษยธรรมนั้นก็ถือว่าเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากการทำงาน เนื่องจากต้องทำงานในพื้นที่สู้รบ แม้ว่าตามหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ เจ้าหน้าที่จากองค์กรด้านมนุษยธรรมจะต้องได้รับการปกป้อง แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคนกลุ่มนี้ต่างก็ได้รับผลกระทบจากสงครามด้วยเช่นกันค่ะ จากการสำรวจของ Aid Worker Security นะคะซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดรัฐบาลสหรัฐที่สำรวจเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานด้านมนุษยธรรมทั่วโลก พบว่าเมื่อปีที่แล้วค่ะทั้งปีมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตไป 116 คน บาดเจ็บ 143 คน และถูกลักพาตัว 185 คน และประเทศที่ถือว่าเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ขององค์กรด้านมนุษยธรรมมากที่สุดอันดับหนึ่งก็คือเซาท์ซูดานค่ะ อันดับ2ก็คือสาธารณรัฐมาลี ทั้งสองประเทศนี้อยู่ในทวีปแอฟริกานะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเมียนมา สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก ซีเรีย และก็ยูเครนค่ะ ซึ่งความรุนแรงที่เกิดขึ้นมีทั้งการโจมตีทางอากาศนะคะ เป็นการโจมตีสถานที่ของหน่วยงานด้านมนุษยธรรม มีการยิงโจมตีระเบิด การลักพาตัว หรือการกักขังหน่วงเหนี่ยวเจ้าหน้าที่เป็นเวลานานกว่า 24 ชั่วโมง มีทั้งการข่มขืนหรือว่าการล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็มีการยิงเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำร้ายเจ้าหน้าที่ และพื้นที่ที่เกิดการโจมตีเจ้าหน้าที่ด้านมนุษยธรรมมากที่สุดอันดับหนึ่งค่ะ ก็คือพื้นที่ตามท้องถนนนะคะ ตามมาด้วยพื้นที่สาธารณะ และอันดับ 3 ก็คือพื้นที่ของโครงการ ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่เจ้าหน้าที่ด้านมนุษยธรรมต้องเข้าไปทำงานค่ะ แม้ว่าจะตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ และการส่งความช่วยเหลือเข้าไปก็ไม่เพียงพอ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ขององค์กรด้านมนุษยธรรมเหล่านี้ ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มกำลัง เท่าที่จะทำได้ค่ะ คุณพรวดีคุณจิรชาตา และมีการประเมินว่าถ้าหากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้เขาบอกว่าในกาซาเนี่ยระบบการสื่อสารจะไม่สามารถใช้งานได้แล้ว เพราะว่าบริษัทด้านโทรคมนาคมไม่มีเชื้อเพลิงเหลือ นั่นแปลว่าในวันพรุ่งนี้กาซาเนี่ยจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงค่ะ